ณ โอกาสแต่ต่อไปนี้ ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย จงร่วมจิตตั้งใจ เจริญภาวนาบทสวดมนต์ต่อไปนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างเสริมบุญบารมี แก่ชีวิตและครอบครัวสืบต่อไป บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. บทสวดมนต์นมัสการพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สสะ บทสวดมนต์ไตรสรณคม พุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ บทสวดชุมนุมเทวดา ภริตวานะเมตตังสเมตตาภทัน ตา อวิคิตาจิตตาปริตตังพนัน ตุ สักเค กาเม จารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมา เน ทีเป ระเท จะคาเม ตารุวนาคหเน เคหะวัตุมิเค เต ภูมาจายันตุเทวาชลทะละวิสาเม ยักขะคันทพนา คา ติทันตา สันติเกยังมุนิวรา วจนัง สาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
บทสวด พุทธชัยมงคลคาถา พาหุง สหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโค ราชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรตมภิยุตจิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมาขมาทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจากามสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคาธรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคาภินิยาจินจายอุทวจนังชนะกายมัญเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาทิติพุชเกนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตาเท ปทากิเนภวตุ สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภ
วันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต